คือได้ดูละครเรื่องเมียอาชีพกันหรือเปล่าคะคือ
แซ่บ
แซ่บใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเข้มข้นมากเลยนะคะแล้วก็ทุกตัวละครเนี่ยก็จะมีกระแสมาโดยตลอดอย่างเช่นเมื่อคืนนี้แหละคนก็บอกว่าโอ้แอบลุ้นแอบเชียร์คุณน้ำกับดาวอะไรเงี้ยนะผู้ชายดีดีเหลือเกินนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อกับดาว เทพบุตร
เทพบุตร <laughs> แล้วก็ยังแอบเชียร์ให้ คุณดิดก็มาตามง้อดาวให้สำเร็จนะคะแต่ว่าอีกคู่หนึ่งหลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่า
อ่า
แซ่บมาก
มันจริง
แล้วก็ ไม่รู้จะมีอะไรพูดยังไงกับคู่นี้เนี่ยนะคะก็คือคู่ของคุณอาจารุณีพอฟังแค่ชื่อเราก็
ครับ
ๆอืม
รู้สึกว่ามายุ่งอะไรเขากันนักกันหนาเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะเราไปสัมภาษณ์คุณอาจารุณีซึ่งรับบทโดยคุณแอนวาสนานะคะแล้วก็กับพี่ไก่ซึ่งรับบทเป็นคุณแม่ของคุณดิดนี่แหละค่ะว่าทั้งคู่มาเจอกันรู้สึกไงกันบ้างนะคะ
จารุณี ที่เปิดหน้าจอแล้วต้องเจอกับ
ทำไม ทำไมฉันต้องฟังผู้หญิงต่ำๆอย่างแก ทำไมฉันจะต้องฟังผู้หญิงต่ำๆอย่างแก
และ วลัยลักษณ์กับการแท็กทีมคุณแม่สามี
แม่ไปดูประวัติผ่านๆเลขาคนเนี้ย background เขาก็ใช้ได้นะ
สองสะใภ้ในเมียอาชีพ สู่กระแสตอบรับจากแฟนละคร
เริ่มที่พี่แอนก่อน พอคุณจารุณีเข้ามาในฉากเจอคุณจารุณีปุ๊บต้องหลีเสียงโทรทัศน์
จริง เพราะว่าเพราะว่าพี่ก็รู้สึกว่าตัวเองเล่นเต็มเต็มไปหน่อย เล่นเยอะไปหน่อย <laughs> พี่ตีว่าตีบทว่าจารุณีไม่ปกติ เพราะจริง ๆ เรื่องที่ที่โกรธหรือว่ากำลังทำอยู่อะมันไม่สมเหตุสมผล
ถือว่าเป็น character ของคุณจารุณีไป
ใช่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 
ส่วนของทางพี่ไก่เองครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบมีคนเข้าข้างเรา tag team เราขนาดนี้
ตอนนี้เดินไปไหนมีแต่คนมาสมัครค่ะ <laughs> ขอเป็นเมียลูกชาย <laughs> กระแสของวลัยลักษณ์ตัวนี้จริงๆอ่ะเราเองเนี่ยอยากได้ให้ลูกได้แต่งงานมีคู่ที่ดีและ perfect ก็ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะสิ่งสำคัญของครอบครัวก็คือหลังบ้านนี่แหละ บ้านเนี่ยจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่หลังบ้านอยู่ที่อยู่ที่กำลังใจอยู่ที่การเลี้ยงดูลูกว่าว่าจะเป็นยังไงผลมันจะออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สู้อยู่คนเดียวเลย ลูกผัวก็ไม่ช่วย สุดท้ายก็ไม่สู้แล้วล่ะ สุดท้ายก็สุดท้ายก็คงแพ้อะคิดว่านะ
ช่วงนี้กำลังเข้มข้นเนาะต้องมาลุ้นนะว่าว่า ระหว่างเธอกับฉันเนี่ย
อืม
ใครจะเป็นเจ้าของบริษัทกันแน่
คุณจารุณีคิดหนักเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉัน
คิดหนักเลยเมื่อกี้เนี่ย
รุ่นใหญ่ก็ฟาดกันนะคะ ส่วนคืนนี้ค่ะเข้มข้นแน่นอนนะคะ
ค่ะ
อาจจะต้องเสียน้ำตาเอาใจช่วยแอนนากันค่ะ
อุ้ยแต่แอนนาดูเซ็กซี่นะคะ
แต่แอนนาน่าสงสารค่ะคืนนี้นะคะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าเป็นฉากที่แอนนาหรือว่าเมนิสาชนเนี่ยแหละค่ะ ขอให้ไม้หรือว่าคุณดิดเนี่ยเปิดใจให้กับตัวเอง อีกครั้งต้องบอกว่าอีกครั้งนะคะ
อื
ขออีกครั้งแล้วค่ะ
ม
ฉากนี้คนที่รับบทหนัก
ขออีกครั้ง ขอหลายครั้งแล้ว
ใช่
ดูสิน้ำตาหยดเป็นเม็ดเลยอ่ะ
ถูกต้องรับบทหนักก็คือเมย์นี่แหละค่ะ
เออ
เพราะว่าดราม่านะคะ ผู้จัดนี่ถึงกับต้องเข้าไปช่วยบิวอารมณ์ให้นะคะ เรียกน้ำตาให้ถ่ายทำกันอยู่หลายชั่วโมงเลยค่ะ เรียกว่ากว่าจะได้เห็นน้ำตานี้ของโอ้โหนี่
โอ้เปิดอกคุยกันเลย
เปิดเอาคุยกันเสียน้ำตาแน่นอนค่ะ
เรียกว่าเป็นฉาก
ยากมาก
พีคสุดๆแล้วของตัวละครนี้ใช่ไหม
เออใช่ค่ะไม่ มันยากอ่ะมัน
ทำทุกอย่างแล้วให้ผู้ชายรักเขาก็ยังไม่สนใจเรียกว่าสุดยอดดราม่าเลยดีกว่าครับคือของผมมันไม่เท่าไหร่คือของผมมันเป็นความรู้สึกผิดกับเจ็บใจแต่ของคนเนี้ย
เออ
ของคนเนี้ยเขาแบบว่าต้องเจ็บช้ำบอบช้ำขนาดไหน
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่เราแบบ ทำเพื่อเขามาอยู่ข้างเขาเป็นเออเป็นเพื่อนกันมาแบบเป็นสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องการให้เขาแบบเออมองเห็นเราบ้างก็ยากแหละเพราะมันเป็นความรู้สึกแบบทั้งหมดที่มันแบบพรั่งพรูออกมาแบบตั้งแต่แบบโอ้โหตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ก็อยากจะฝากให้ติดตามเมียอาชีพเนาะแล้วก็ติดตามฉากนี้แล้วก็ทุกๆฉากเลยค่ะรับรองว่าสนุกมันเข้มข้นดราม่าโรแมนติก comedy มีหมดทุกอย่างค่ะ